O12 รายการการจัดซื้อจัดจ้างหรือการจัดหาพัสดุ และความก้าวหน้าการจัดซื้อจัดจ้างหรือการจัดหาพัสดุ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 องค์ประกอบด้านข้อมูลที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้องจัดทำและเผยแพร่บนเว็บไซต์ของหน่วยงาน ประกอบด้วย 1. แสดงรายการการจัดซื้อจัดจ้างของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในประเภทงบรายจ่าย หมวดงบลงทุน ที่จะมีการดำเนินการ ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ทุกรายการ ตามแบบฟอร์ม ITA O12 ต้องไม่มีการแก้ไข เปลี่ยนแปลงแบบฟอร์ม รายละเอียดอย่างน้อยประกอบด้วย 1. ชื่อรายการของงานที่ซื้อหรือจ้าง 2. วงเงินงบประมาณที่ได้รับจัดสรรบาท 3. แหล่งที่มาของเงินงบประมาณที่ได้รับจัดสรรเช่น พระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปี เงินรายได้ 4. สถานะ การจัดซื้อจัดจ้าง เช่น ยังไม่ลงนามในสัญญา อยู่ระหว่างระยะสัญญา สิ้นสุดสัญญาแล้ว และยกเลิกการดำเนินการ กรณีที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาไม่ได้รับจัดสรรงบลงทุนในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ให้ระบุว่า ไม่ได้รับจัดสรรงบลงทุน 2. แสดงความก้าวหน้าการจัดซื้อจัดจ้างของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในประเภทงบรายจ่ายหมวดงบลงทุน ที่มีการลงนามในสัญญาแล้วณ วันที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 2568 ตามแบบฟอร์ม ITA O12 ต้องไม่มีการแก้ไข เปลี่ยนแปลงแบบฟอร์ม รายละเอียดอย่างน้อยประกอบด้วย 1. วิธีการจัดซื้อจัดจ้าง เช่น วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป วิธีคัดเลือก วิธีเฉพาะเจาะจง วิธีประกวดแบบ หรืออื่นๆ 2. ราคากลาง หมายถึงราคาเพื่อใช้เป็นฐานสำหรับเปรียบเทียบราคาที่ผู้ยื่นข้อเสนอได้ยื่นเสนอไว้ ซึ่งสามารถจัดซื้อจัดจ้างได้จริง 3. ราคาที่ตกลงซื้อหรือจ้าง คือ ราคาที่ใช้สำหรับการจัดซื้อจัดจ้าง 4. รายชื่อผู้ประกอบการที่ได้รับการคัดเลือก 5. เลขที่โครงการในระบบ EGP กรณีรายการของงานที่ซื้อหรือจ้างที่ยังไม่มีการลงนามในสัญญา ณ วันที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 2568 หรือรายการที่มีการยกเลิกการดำเนินการ ไม่จำเป็นต้องกรอกข้อมูลความก้าวหน้าการจัดซื้อจัดจ้างในองค์ประกอบด้านข้อมูลข้อ 1 ถึงข้อ 5 กรณีที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาไม่ได้รับจัดสรรงบลงทุนในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ให้ระบุว่าไม่ได้รับจัดสรรงบลงทุน 3. เป็นข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 หมายเหตุ กรณีการจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่ต้องดำเนินการในระบบ EGP ตามหนังสือกรมบัญชีกลาง ด่วนที่สุดที่กค 0405.4/ว322 ลงวันที่ 24 สิงหาคม พ.ศ. 2560 คือ 1. การจัดซื้อจัดจ้างวงเงินต่ำกว่า 5,000 บาท 2. การดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามข้อ 79 วรรค 2 3. การจัดซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงไม่เกิน 10,000 ลิตร และไม่มีภาชนะเก็บรักษา ให้แสดงให้เห็นว่าไม่มีเลขที่โครงการในระบบ EGP พร้อมเหตุผลประกอบ โดยมีการเว้นว่างข้อมูลไว้ ระดับคะแนน 100 คะแนน เปิดเผยข้อมูลครบถ้วนตามองค์ประกอบที่กำหนด และเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด และเผยแพร่ข้อมูลในรูปแบบไฟล์ Excel ที่กำหนดค่ะ 0 คะแนน เปิดเผยข้อมูลไม่ครบถ้วนตามองค์ประกอบที่กำหนด หรือไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ